สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรครับ ขึ้นยานแม่ไปอีกหนึ่งครับ JCT ระบบเฟืองครับ ชุดนี้นะครับเป็นขนาด2เมตร20ครับ 66 ใบครับ ถ้ามองจากทาง ด้านแนวตรงนี้นะครับ จะเห็นได้นะครับว่า ตีละเอียดแน่นอนครับ ใบซ้ายและใบขวาเกยกันเยอะมากนะครับ ดูที่ปลายใบนี้นะครับ กับปลายใบด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตีละเอียดแน่นอนครับ ฟางหญ้า ปั่นกระจุยครับ ท่านใดที่เบื่อนะครับ โซ่ยืดโซ่หย่อนโซ่ขาดนะครับ โดยเฉพาะงานที่ตีในนาน้ำเป็นหลักนะครับ ก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ JCT ระบบเฟืองครับ มีครบทุกขนาดทุกแรงม้านะครับ ตั้งแต่ขนาดเมตร60นะครับ จนถึง2เมตร40ขอบคุณครับ